คุณคะดิฉันขออนุญาตไปพบยาติสักหน่อยค่ะที่พระขนงแค่นี้เองบ้าเธอหาว่าฉันบ้าเหรอทำนั่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้เกือบตายแล้วกูดิฉันไม่ได้ฆ่าใครไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองอ้าว ร้องได้ยามหลับยามนอนคิดถึงกวนบ้างเป็นไรเอากำลังมีความสุขกันอยู่นี่เองเหรอือ